สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบแปด ของประเทศไทย ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบแปด ของประเทศไทย เป็นผลงานการร่างของสภาร่างรัฐธรรมนูญและคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้โดยมีประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการและมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีบทบัญญัติทั้งสิ้น สามร้อยเก้า มาตรารวมบทเฉพาะกาล แบ่งออกเป็น สิบห้า หมวด ซึ่งเพิ่มขึ้นจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวม สี่ หมวดได้แก่ หมวดการเงินการคลังและงบประมาณ หมวดการมีส่วนร่วมโดยตรงของประชาชน หมวดองค์กรตามรัฐธรรมนูญ และหมวดจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในขณะที่ตัดหมวดการตรวจเงินแผ่นดินออกไป นอกนั้นเหมือนในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ระบบรัฐสภา รัฐสภายังคงเป็นระบบรัฐระบบสองสภา ซึ่งประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา สภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกสองประเภทรวม สี่ร้อยแปดสิบ คน โดย สี่ร้อย คนมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเรียงเบอร์ สสอีกแปดอีกแปดสิบคน ส่วนอีก แปดสิบ คนนั้น จะมาจากการเลือกตั้งแบบสัดส่วนตามบัญชีรายชื่อ ซึ่งแบ่งประเทศเป็น แปด เขตเลือกตั้ง หรือ แปด กลุ่มจังหวัด เขตเลือกตั้งหนึ่งมีสสได้ สิบ คน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อยู่ในเขตกลุ่มจังหวัดใด มีสิทธิ์เลือกผู้สมัครในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่สมัครในเขตนั้นได้คนละหนึ่งบัญชี ท่านผู้ชมครับ ทางด้านวุฒิสภา ซึ่งประกอบด้วยสมาชิก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ก็มีสมาชิกสองประเภทเช่นเดียวกัน กล่าวคือสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนจังหวัดละเท่าๆกันคือหนึ่งคน รวมเป็น เจ็ดสิบหก คน และสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการสรรหาอีก เจ็ดสิบสี่ คน คณะกรรมการสรรหาสวมีจำนวน เจ็ด คนประกอบด้วย ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานกรรมการการเลือกตั้ง ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้พิพากษาศาลฎีกา ซึ่งได้รับมอบหมายจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาหนึ่งคน และตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ซึ่งได้รับมอบหมายจากที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดสูงสุดอีกหนึ่งคน ทั้งนี้โดยผลของบทเฉพาะกาล บรรดาประธานของสี่องค์กร ซึ่งรวมเป็นคณะกรรมการสรรหาสวดังกล่าว ล้วนเป็นผู้ที่ได้รับแต่งตั้งโดยประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคปคหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งสิ้น ในหมวดคณะรัฐมนตรีนั้นคณะรัฐมนตรีมีจำนวนไม่เกิน สามสิบหก คน ที่มาของนายกรัฐมนตรีนอกจากจะต้องเป็นสสแล้ว ยังต้องได้รับเลือกจากสภาผู้แทนราษฎรด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมด ก่อนที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรจะนำชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อทรงแต่งตั้งสสที่ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งสส ซึ่งเท่ากับเป็นการยินยอมให้บุคคลคนเดียวสามารถสวมหมวกสองใบในเวลาเดียวกันนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ยกระดับองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐให้เป็นองค์กรพิเศษที่แตกต่างไปจากเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินถูกสถาปนาขึ้นเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ โดยมีเจตนาจะให้เป็นองค์กรของรัฐชั้นหนึ่ง ที่อยู่เหนือองค์กรของรัฐอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด ทั้งๆที่เมื่อดูที่มาและองค์ประกอบแล้วจะเห็นได้ว่าเป็นอิสระก็แต่เพียงจากประชาชนและฝ่ายการเมืองเท่านั้น หาได้เป็นอิสระจากระบบราชการและระบบศาลแต่อย่างใด นอกจากนั้นยังได้ให้สิทธิพิเศษแก่ประธานสี่องค์กรอิสระดังกล่าวเป็นสี่ในเจ็ดของคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภา ในขณะที่คณะกรรมการสรรหาอีกสามคนก็ล้วนมาจากศาลได้แก่ประธานศาลรัฐธรรมนูญผู้พิพากษาศาลฎีกาและตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าศาลและระบบราชการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ มีอำนาจครอบคลุมระบบการเมืองตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการสรรหาสมาชิกวุฒิสภา การตรวจสอบและควบคุมการทุจริตของฝ่ายการเมือง การควบคุมจริยธรรม การควบคุมกระบวนการเข้าสู่อำนาจ การใช้อำนาจ และการตรวจสอบการใช้อำนาจของฝ่ายการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ระบบศาลประกอบด้วยศาลรัฐธรรมนูญ ศาลยุติธรรม ศาลฎีกา ศาลปกครอง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง และศาลทหาร องค์ประกอบของผู้มีอำนาจในศาลเหล่านี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากศาลยุติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลฎีกาแทบทั้งสิ้น แต่มีอำนาจหน้าที่และบทบาทกว้างขวาง และครอบคลุมหลายด้านมากกว่าเดิม ศาลยุติธรรมตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นอกจากจะยังคงอำนาจเป็นเสาหลักของกระบวนการยุติธรรมในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีโดยไม่มีฝ่ายใดเข้าไปแทรกแซงหรือตรวจสอบได้แล้ว ยังมีอำนาจและบทบาทนอกศาลอีกมากมายด้วย โดยสามารถเข้าไปใช้อำนาจบางส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติ อำนาจบางส่วนของฝ่ายบริหารและที่สำคัญเกือบจะผูกขาดอำนาจในการสรรหาองค์กรอิสระและองค์กรตามรัฐธรรมนูญซึ่งถือเป็นอำนาจที่สี่อย่างเต็มที่อีกด้วย ศาลฎีกาก็เช่นกันมีอำนาจเพิ่มขึ้นจากเดิมมาก ท่านผู้ชมครับ บทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถือได้ว่าผิดหลักนิติธรรมในการบัญญัติกฎหมาย เริ่มตั้งแต่เจตนาที่จะใช้ข้อความในส่วนท้ายของรัฐธรรมนูญ เพื่อประวิงเวลาการใช้ตัวบทของรัฐธรรมนูญเพื่อให้ได้ประโยชน์แก่ส่วนรวมและประชาชนไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ปูทางการสืบทอดอำนาจของกลุ่มอำนาจและคณะบุคคลซึ่งเป็นผลพวงมาจากการรัฐประหาร ที่สำคัญ ดูเหมือนมีเจตนาที่จะให้ใช้รัฐธรรมนูญสองฉบับในเวลาเดียวกัน โดยฉบับหนึ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในลักษณะลุ่มลุ่มดอนดอนและกระท่อนกระแท่น และเป็นนามธรรม ในขณะที่อีกฉบับหนึ่งมีไว้เพื่อการกุมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลางของคนเพียงหยิบมือเดียว ด้วยเหตุนี้จึงเขียนบทเฉพาะกาลให้กลุ่มอำนาจและคณะบุคคลที่เป็นผลพวงของการรัฐประหาร ได้อยู่ในอำนาจให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรอิสระที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารภายหลังวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือแม้แต่การให้ผู้พิพากษาและอัยการที่เกษียณอายุสามารถดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาอาวุโสและอัยการอาวุโสในชั้นศาลและตำแหน่งที่ตนเกษียณได้จนกว่าจะอายุครบ เจ็ดสิบ ปี ท่านผู้ชมครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรวมสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แก้ไขเปลี่ยนแปลงระบบและวิธีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา เก้าสิบสาม ถึงมาตรา เก้าสิบแปด ให้กลับไปเป็นแบบรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยให้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเขตละหนึ่งคนจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อซึ่งถือประเทศเป็นเขตเลือกตั้งจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน และครั้งที่สองเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เช่นกัน แก้ไขปรับปรุงถ้อยคำเพียงเล็กน้อยในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เกี่ยวกับการทำหนังสือสัญญากับต่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศซึ่งต้องนำมาขอความเห็นชอบของรัฐสภา ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบแปด ของประเทศไทยก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ